มาทำกระทงเตรียมสำหรับวันลอยกระทงกันค่ะทุกคน วันนี้เราก็ชวนน้องสาวไปตัดกล้วยที่ไร่กันนะคะ ไปกันแต่เช้าเลยค่ะ หน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลย ระหว่างที่น้องสาวเรากำลังให้อาหารไก่นะคะ ส่วนเราก็ไปเด็ดยอดชะอม เดี๋ยวจะนำไปทอดกับไข่กินกันค่ะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินชะอมมาก แต่ว่ามันก็ออกน้อยเหมือนกันค่ะ นี่เดี๋ยวพาทุกคนดูวิวต่างๆนะคะ วิวที่เนี่ยดีมากๆเลย ที่นี่เราก็จะเอาไว้เลี้ยงไก่เลี้ยงหมู แล้วก็เลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะ มีน้องวัวด้วย น้องสาวนางใส่รองเท้าบูทนะคะ เราก็เลยให้นางไปตัดใบตองมา ได้ใบตองแล้วก็ต้นกล้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไปทำลอยกระทงกันค่ะ มาถึงบ้านเราก็มาทำการหั่นกล้วยให้เป็นท่อนๆนะคะ นี่ให้น้องได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกระทงกัน นี่ก็ทำกระทงไปเม้าท์มอยไปกับพี่สาวไปค่ะ อันนี้เราไม่ได้ทำให้เรานะคะ เราทำให้กับหลานๆ เพราะว่าเดี๋ยวหลานๆจะเอาไปลอยในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ทำไปทำมารู้สึกว่าเหมือนจะเพลินมากๆเลยค่ะ เราจะทำแค่ลายง่ายๆนะคะ เพราะว่าในหัวไม่มีลายอื่นแล้วค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเราอะใช้วัสดุจากธรรมชาติจริงๆนะ นี่ก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นอย่างเดียวเลย ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ไม่แย่นะคะ ได้รูปร่างหน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้พี่สาวเอาตะปูมาทีหลังนะคะ ไหนๆก็ได้ตะปูแล้วก็ลองซะหน่อยค่ะ นี่เดี๋ยวเราลองเอาไปลอยนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า โอเคค่ะ ใช้งานได้นะคะ พรุ่งนี้เอาไปลอยได้ ทำไปทำมาได้หลายชิ้นมากๆเลยค่ะ ฝีมืออนุบาลแต่ก็พอได้อยู่นะคะ